สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับช่างเบสจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ช่างเบสมี notebook นะครับเป็น notebook msi นะครับ อาการซ่อมอันนี้ ที่ลูกค้ามาซ่อมคืออาการเปิดเครื่อง มันไม่ขึ้นภาพนะครับ คือเปิดเครื่องติดแต่ว่าไม่ขึ้น ภาพขึ้นที่หน้าจอของตัว notebook เนี่ยครับ แต่ถ้าเกิดว่าต่อจอนอกเนี่ยใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้ปกติเลย แต่ว่าต่อจอแบบจอด้านในอ่ะมันใช้งานไม่ได้ครับ ก็ลองเช็คดูนะครับ ปรากฏว่าเครื่องตัวนี้ครับ MSI ตัวนี้ มันมีอาการที่มันเสียนะครับ เสียมาจาก เมมบอร์ดนะครับ มีเมมบอร์ดเนี่ยมันช็อตอยู่นะครับ และทำให้จอมันเสียด้วยนะครับ พอหลังจากการซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เครื่องก็เปิดติดนะครับ แต่ว่าซ่อมอันนี้ช่างเบสซ่อมอยู่ 2 อย่างเลยนะครับ ก็คือว่าซ่อมเมมบอร์ดให้เครื่องเนี่ยมันเปิดติดแบบมันแสดงผลได้นะครับ แต่ว่าจอของลูกค้ายังไม่ติด โดยการที่ว่าเราเอาจออื่นเนี่ยมา test นะครับ มา test แล้วภาพมันขึ้น แต่จอของลูกค้าเองเนี่ยไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็ เราก็เลยเสนอนะครับ คือการเปลี่ยนจอเพิ่มเข้าไปนะครับ คือตัวนี้ซ่อม 2 อย่างเลยนะครับ คือการซ่อมเมมบอร์ด ด้านในด้านอยู่ด้านในเครื่องนี่ครับ แล้วก็เปลี่ยนหน้าจอใหม่นะครับ ก็สาเหตุที่มันเสียนะครับ ก็คือว่าเหมือนมันมีคราบความชื้นนะครับ เข้าไปเกาะอยู่ที่ ขั้วของแพจอนะครับและทำให้เครื่องเนี่ยมันช็อตนะครับ ในชุดพวกลายไฟที่มันมีลายไฟ backlight นะครับ แล้วก็ลายไฟของ 5 โวลต์ 3 โวลต์ที่วิ่งไปหาที่ตัวหน้าจอนะครับ แล้วก็ทำให้จอเนี่ยมันช็อตเสียไปด้วยนะครับ หลังจากที่ซ่อมเมมบอร์ดแล้วนะครับ ช่างเบสก็เปลี่ยนจอใหม่นะครับ ก็คือว่าซื้อ หาหน้าจอนะครับ ที่มันเป็น support กับรุ่นนี้มาเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ ตอนนี้เครื่องก็ติดใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ก็คลิปนี้นะครับช่างเบสมารีวิวสรุปงานซ่อมนะครับ เครื่อง MSI นะครับ อาการที่ว่ามันเปิดเครื่องติดแต่ว่ามันไม่ขึ้นภาพนะครับ ก็หน้าจอเสียนะครับ แล้วก็ตัวเมมบอร์ดนะครับ พังด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ซ่อมติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ